สวัสดีครับทุกคนครับมาแล้วนะครับอยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee Cha Cafe
ออเดอร์จัดส่งนะจ๊ะ
นี่ทุกคนอัปเดตให้ดูนะครับผมเปิดดูแล้วแหละเดี๋ยวจะให้ดูพี่อ้อยเพิ่มเมนูใหม่เข้ามานะครับ ชึบ อยู่หน้าไหนอะจำไม่ได้ ตะกี้ก็เปิดดูแล้วนะครับ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ brown sugar เมนูแนะนำครับมีจำนวนจำกัดต่อวันด้วย ชานม brown sugar นะครับ อ๋อนี่ไงแล้วก็อันนี้ ชาเขียวโอริโอปั่น โอ้ อันนี้เราก็เห็นบ่อยเนาะเป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวครับ สามเมนูนะครับที่พี่อ้อยทำเข้ามาใหม่ในสมุด เมนูนี่นี่นี่ มาเปิดให้ดูนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น เหมือนเดิมนะครับเมนูให้เลือกหลากหลายสำหรับทางร้าน นะครับ โอ้โหเพียบเลยนะเอ้า อันนี้ทำไมครึ่งดึงพี่อ้อย
กินไม่หมดหรือเปล่าคะ เราไปบอกว่าใส่หรือเปล่า
เห็นเป็น นี่นะฮะหน้าร้านพี่อ้อยก็ยัง จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับร้าน Coffee Cha Cafe ยินดีต้อนรับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวดู ราคากันก่อนนะครับนี่แนะนำราคาจากทางร้านพี่อ้อยนะครับ ตามป้ายนี้เลย ช่วงนี้วัตถุดิบราคาขึ้นนะครับที่อื่นเป็นไหม อ่ะ
ขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะน้ำตาลนะคะตอนนี้
ขึ้นอย่างต่อเนื่อง พี่อ้อยนี่ก็จะคอยแบบดูอยู่เรื่อยๆครับว่าจะไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวก็คงจะปรับขึ้นตามใช่ไหมนี่พี่อ้อย
น้ำตาลนะคะ เรียบร้อยไปแล้ว น้ำตาล
น้ำตาลผมไปดูในห้าง
ทะลุเป้า
ราคายังไม่ถึงสามสิบนะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
แต่ด้านนอกอะสามสิบแล้ว
แต่ด้านนอกทะลุเป้าไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับว่าที่พี่อ้อยบอกว่า รสชาตินะเปลี่ยนไปไหมเปลี่ยนไปนะครับ มีพี่อรุณีนะครับคอมเมนต์มาว่ารสชาติเปลี่ยนไปหวานน้อยลงแล้วก็ต้องคอยทำชิม เกือบจะทุกวันนะเพื่อให้รสชาติคงที่นะครับขอบคุณข้อมูลดีๆด้วยนะครับ
อืม ขอบคุณข้อมูลนะคะ รู้แล้วว่าไม่ได้คิดไปเองเนาะ
อืม แสดงว่าพี่อ้อยก็
คิดคิด
ลิ้นยังปกติอยู่ใช่ไหม วันนี้ลมตอนเช้าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมาสายๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่า วันก่อนมาถ่ายไปรอบเช้าไม่ไหวครับง่วง เรียกว่าไม่ใช่เป็นเวลาตื่นนอนผมแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็จะพยายามมาถ่ายตอนเช้าดูนะครับ เพราะว่าบรรยากาศดู
บรรยากาศ
ว้าวุ่นดีนะครับ
บรรยากาศดีนะคะ
ใช่นะฮะ อืม
อ๋อแล้วพักหลังๆนี้รู้สึกว่า ตอนเช้าคนไปทำงานสายสาย
<laughs>
ตอนแรกนึกว่าเอ๊ะเขาหยุดหรือเปล่าปกติจะเห็นตั้งแต่เจ็ดโมงนะคะทุกวันนี้แปดโมงถึงเห็นคน
<chuckles> พูดงี้มันโดนผมด้วยเนี่ย <chuckles> สายทุกคนนะครับ <chuckles> ช่วงหน้าหนาว
ค่ะ เนี่ยนะคะ ถ้าออเดอร์เยอะก็จะ ก็จะชงใส่แก้วอย่างนี้ไว้ก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็แยกโซนไหนเย็นโซนไหนปั่น
ครับ
เสร็จแล้วก็ เราก็มาทยอยทำ
ครับ โอ้ เกิดอะไรขึ้นพี่อ้อย ผมว่าไอ้ก้นอันนี้ไป
ก้นก้นอันนี้ไปโดน
ไปโดนแน่ๆเลยนะครับ กำลังจะบอกว่าไปตำ
ไปตำ
<chuckles>
ไม่ค่อยจะรู้ว่าเป็นคนที่ไหน
<chuckles> ไปตำภาษาอีสานก็ไปชนนะครับ
ไปชน
ไปโดนอะไรประมาณนี้
เหมือนส้มตำอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ ชาเขียวปั่น โอ้เห็น ผมเห็นยอดวิวในเพจพี่อ้อยแบบพี่อ้อย คนดูสองหมื่นกว่าวิวเลยนะครับอย่างเยอะเลยอ่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
สองหมื่นครึ่งแล้วมั้ง สองหมื่นห้านะครับ พี่อ้อยปั่นในนั่นแหม ไอ้นมอะไรนะ นมสด
ชาเขียวกับนมสดปีโป้
ใช่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ผมดูแบบป้าพี่อ้อยไหม ทำคลิปสั้นๆนะเออ
ดูแล้วหิวตามใช่ไหมล่ะ
<chuckles>
ก็เลยแบบเป็นเมนูที่คนชอบทานใช่ไหมคะ ก็เลยแบบดูกันเนาะ
ครับ
คิดว่า
อันนี้น่าจะมีเมนูสำหรับปีโป้ด้วยนะครับ เรามาลุ้นกันว่าจะเป็นเมนูอะไร เพราะว่าบางทีอ่ะลูกค้าเนี่ยก็จะสั่งแบบชาเขียวปีโป้ก็ยังมีนะครับ <chuckles> นั่นไงพี่อ้อยเตรียมกระเป๋าไว้จะส่งแล้ว วันนี้พี่อ้อยใช้กระเป๋าเบอร์ใหญ่นะครับ แกจะมีกระเป๋าอยู่สองใบ มีใบเล็กแล้วก็ใบใหญ่
ออเดลิเวอรี่
ครับ แล้วก็มี Delivery จากทาง
แพนด้า
Food Panda ด้วยนะครับ ชาเขียวกลิ่นหอมดีจังเลย
ขอบคุณค่ะ
ชวนหิวอีกแล้วนะครับ
ทำไมตอนนี้มัน
เทไม่อยากลงแล้วตอนนี้
ชิมก่อน
จะเป็นสมูทตี้ชาเขียวหรือเปล่าเนี่ยเทลงยากๆ <laughs> แต่ก่อนพี่อ้อยทำเมนูนั้นด้วยนะ ผมก็ไอหิวตามพี่อ้อยบอกว่าอะไรนะ เมนูคว่ำไม่หกนะครับ
ใช่ค่ะ สมูทตี้ความไม่หก
สมูทตี้คว่ำไม่หก แต่ลำบากแม่ค้ามากเลยเทลงยากนะครับ
<laughs> ล่าสุดลูกค้าก็มาสั่งนะคะ
ครับ
จนเมื่อย
จะคล้ายๆแม่ค้าส้มตำไหมแบบตำทั้งวันแล้วก็กล้ามแขนขึ้นข้างหนึ่งอะ
ใช่ค่ะ
แขนข้างขวาจะใหญ่กว่าข้างซ้ายเหมือนนักกีฬาเทนนิส
จะได้ไปฝึกอยู่นะคะ ฝึกวิธีการ การอะไรนะ การเอาช้อน
ไม้พาย
ใช่ค่ะ
อืม
ฝึกให้ชินนะคะ ฝึกให้ชินแบบใช้ให้ชิน
ครับ พี่อ้อยเหมือนเคยฝึกอยู่นะ แต่พี่อ้อยก็ก็ทิ้งไป
เคยฝึก ใช่
เอาเป็นว่าถนัดคนละแบบอะเนาะครับโอ้แก้วนี้เต็มมากเลยโอ้โห
ใช่ค่ะ ต้องฝึกบ่อยๆนะคะ
อัน ครับ แก้วนี้เต็มมาก เต็มจนล้นนะครับ
ใช่
พี่อ้อยจะบอกว่าไม่ใช่ล้น อันนี้คือหก
หกหมดแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ล้นนะ อันนี้คือทำหก โอ้ย ชาเขียวป๊าบเต็มฟางจริงนะ นี่ถ้าไม่ใช่ของลูกค้านี่ผมจกใจนะทุกคน อีหลีเลย สามสิบห้าเนาะโอ้ยจกใจตัวนี้แล้วได้ลายปานนี้เนาะ
จะเอาแก้วนี้
ใช่เอาแก้วนี้ แต่เป็นของลูกค้านะครับ <laughs> ไม่กล้า โอ้โห ตกใจเสียงอันนั้น กระพุ้งน้ำแข็ง อืม รถน้ำแข็ง รถ รถ รถน้ำแข็ง
เอาใหม่เอาใหม่นะคะ
รถน้ำแข็งนะครับ ต้องรีบมาส่งพี่อ้อยด่วนนะครับ น้ำแข็งตอนนี้พี่อ้อย
น้ำแข็งจะหมด
เหลือก้นถังแล้ว
มาเช้าหน่อยก็ได้หรอก แต่ว่ามันก็เป็นเวลาเดินสายของเขา
ครับ แต่พี่อ้อยหมดก่อนเวลา
หมดก่อน
น้ำแข็งในพี่อ้อยเอาสอง สอง สองรสนะครับ จะว่าสองรสไม่ใช่สองคันดีเนาะ
สองยี่ห้อ
<laughs> สองคัน
สองยี่ห้อ สองแบรนด์
ครับ พี่อ้อยจะใช้เป็นน้ำแข็งหลอดเล็กนะครับทุกคน นี่ ใกล้หมดแล้ว เช้าเดี๋ยวต้องรอให้รถน้ำแข็งมาส่งอีก โอ้โหดูเมนูนี้สิทุกคนป๊าดตีโท อื้อหือ น่ากินมากนะครับดู พี่อ้อยปั่นแบบ มีความเป็นเนื้อของปีโป้ด้วย น่ากินมาก ไม่น่าล่ะ เอฟ ซี พี่อ้อยพิมพ์แบบมีแต่เมนูน่ากินน่ากิน
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็พิมพ์ด้วยนะว่าหน้าปกดูสวยขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ <laughs> ขอบคุณด้วยนะครับทุกคนครับ
ยกเครดิตให้ตากล้องนะคะ
<laughs>
ชมเขาหน่อยค่ะ
ผมนี่ชอบออกแบบนะ
อ่า
จริงๆอะชอบนั่งออกแบบ
ศิลปะนะคะ
ใช่ จะกลายเป็นศิลปะแล้ว <laughs> สวยไหมครับ ถ้าสวยก็ กดหนึ่งให้ผมด้วยนะครับ
อ่า
ถ้าไม่สวยก็กดศูนย์นะครับ
จำใจกดให้เขาหน่อยนะคะ
<laughs>
<laughs> ให้เขามีแรง
โอ้ผมก็ตั้งใจทำอยู่นะหน้าปก
อืม
ในคอนเซปต์สไตล์งานวัดนะครับ <laughs> สีสันจะเน้นสีสันครับปกคลิป
เพราะว่าตากล้องชอบเที่ยวงานวัดนะคะ
มาอีกแล้ว อันนี้คือนมสดปีโป้ปั่นใช่ไหมพี่อ้อย
นมสดปีโป้ปั่นค่ะ
ไม่ใช่นมหมีเนาะ
ไม่ค่ะ
นี่ดูชิ้นนี้ทุกคน โอ้โห สีม่วงๆนี่ทุก เวลากินเข้าไปแบบ
ฟินมาก
รู้สึก ฟินมีอะไรให้เคี้ยวหนุบหนับหนุบหนับนะฮะ ผมจะ present เมนูนี้บ่อยนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมติดเมนูนี้เลย นมสดปีโป้ แต่ของผมจะมีนี้ด้วยนะทุกคน บุกมุกนะครับ เพิ่มอรรถรสเข้าไปอีก จริงๆอ่ะผมไม่รู้ว่ามีเมนูแบบเพิ่มบุกมุกด้วยนะ พอดีเห็นแอปที่ Food Panda เขาสั่ง ผมก็เลยลองสั่งตามดูนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว Food Panda เนี่ย ลูกค้าจะสั่งแบบจัดเต็มมากนะครับ คือสั่งแบบ บอย่านแพงอ่ะ ไม่กลัวแพง <laughs> สั่งเต็ม ผมก็เลยลองสั่งสั่งดู โอ้โห อร่อยจริง ก็ติดยาวมาเลยนะครับ น่ากิน ป๊าดมีแต่เมนูแบบตาซื้อให้ดีเลย <chuckles>
โกโก้ปั่น
อ่านกินของลูกค้าพี่อ้อยแล้ว
จืดหมดแล้วค่ะตอนนี้ <chuckles> หวานๆนี่จืดหมดแล้วนะคะ
<chuckles> สะดุดตาชาเขียวเต็มแก้วแก้วนั่นนะ อย่างเอาเลยนะครับ อันนี้คือโกโก้ปั่น ไม่มีอะไรเลยเหรอพี่อ้อย เพียวๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีลาวงลาวานะ ทีเด็ดของพี่อ้อยก็จะมีลาวาราดด้านบนนะครับ เรียกว่าเป็น เมนู signature จากทางร้านพี่อ้อยเลย
มีค่ะ แต่จะเป็นอีกแก้ว
ครับ
เป็นเย็น
ขอบคุณลูกค้าพี่อ้อยทุกท่านด้วยนะครับ ที่ ติดตาม ทุกช่องทางเลย เร็วๆนี้เดี๋ยวพี่อ้อยจะมีไลฟ์สดนะครับ ทุกคนทางเพจนะครับ
อืม อย่าเพิ่งบอกสิ <chuckles>
<laughs> ผมรู้อะไรผมบอกหมดนะครับตอนนี้ <laughs> พี่อ้อยกะจะเซอร์ไพรส์ผมมาเซอร์ไพรส์พี่อ้อยกลับนะ
เซอร์ไพรส์กว่าคือไม่ไลฟ์สักที <laughs>
<laughs> แม่ค้ายุ่งยากแต่ หลังบ้านนะครับตอนนี้
เออ
ไม่รู้จะส่งอะไรก่อนนะครับ ของ ทำเองคนเดียวด้วย
ไม่ใช่ว่าไม่อยากทำนะคะทุกคน แต่ว่า เอาจริงๆอยากมีเวลามากกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงอะ <chuckles>
<laughs> เพราะว่าหลังจากเสร็จหน้าร้านพี่อ้อยก็จะไปเคลียร์ไปอะไรแบบ
ใช่ คือก็ไม่รู้ว่า
เตรียมวัตถุดิบของแกด้วยนะครับ
แต่ละวันนี้ ทำไมงานเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ทั้งงานบ้านทั้งงานหน้าร้านใช่ไหม
ทั้งงานบ้านงานหน้าร้าน ก็ต้องเตรียมของเพิ่มของเตรียมของทุกวัน เสร็จก็แพ็ค เช็ค ออเดอร์ เช็คแชท หลายงานมากนะคะ
โอ้โหพูดเสร็จมาทันทีนะครับแก้วนี้
มาทันทีเลยจ้า
โกโก้เยิ้มนะครับโกโก้ลาวาอันนี้จะเป็นสูตรเย็นนะฮะ ว่าไปแล้วพี่อ้อยทำกี่แก้วเนี่ยสองสี่ หกแปดสิบสิบสอง อันด้านนี้อีกสองนะครับ อากาศก็กำลังดีเลยนะครับเหมาะมากนะครับ เหมาะกับการกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ <laughs>
น้ำปั่นสิคะ <chuckles>
อากาศหนาวเนาะ
อย่าทำอย่างนี้สิ
อากาศหนาวก็ต้องหาอะไรร้อนๆกินหรอกินโจ๊กกินอะไรประมาณนี้นะครับเหมาะมากนะครับ ปื๊ดดูลายนี้ปื๊ด อื้อหือ พี่อ้อยใช้เวลาทำไม่นานนะครับ
นานอยู่
ไม่รู้ เอาเหรอ ก่อนหน้านี้ก็มีเหรอ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่ผมจะเปิดกล้อง <laughs> นี่นะฮะ อุปกรณ์ด้านในร้านพี่อ้อยนะครับ เป็นบาร์นะครับ ริมทางร้านพี่อ้อยไม่มีสาขานะครับ ทุกคนอยู่ที่นี่ที่เดียวเลย
มีที่เดียวจ้า
แล้วก็แฟนเพจพี่อ้อยนะครับ พี่อ้อยจะพยายามดันให้ถึงหนึ่งหมื่นนะฮะ <laughs> คอยลุ้นแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้พี่อ้อยหน่อยนะครับทุกคนครับ
ดันให้หน่อยนะคะ หนึ่งหมื่นนี้ไลฟ์สดคุยกันเลยโอ้
<laughs> ทุกคนสมัครสมัครเฟซแล้วก็กดซับให้พี่อ้อยหน่อยนะครับ <laughs>
หนึ่งหมื่นนี้ไลฟ์สดแจกของนะคะ ดันดันช่วยกัน
โอ้มีแจกของด้วย
ต้องแจกค่ะ
โอ
ต้องแจกแล้ว
้โอ้โหฟอง ฟองหนาๆเลยนะครับ อ่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมพี่อ้อย ครบหรือยังนับดูดีๆได้
อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอเค เรียบร้อยจ้า ครบนี่คือชาไทย ค่ะ <laughs> ได้พักไปหน้ามือหนึ่งอยู่นะทำความสะอาดบาร์เสร็จหมดแล้วนะคะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเราจะไปส่งของ เอาอันบุก
มีออเดอร์ foodpanda ค้างไว้หนึ่งบิลนะครับ คุณแม่ชอบอุดหนุนชาส้มนะครับ กินก่อนไปไร่ไปนา
นี่คือชาไทยนะคะแต่ว่าจะเรียกเป็น
ครับ อ่าคุณยายก็เรียก
สีส้ม
เรียกฉลาดดีนะ
ใช่ค่ะ
ชาส้มให้ยายแน่ ถ้าเรียกแบบนี้ไม่มีผิดสีแน่นอนนะครับ <chuckles>
ผิดค่ะ แต่ก็ไม่ดีนะคะ บางที่ทำชาชาส้มนะคะ ชาส้มเลยนะ
ชาผลส้มนี่บอก <chuckles>
ชาน้ำส้ม ชาชาไทยกับน้ำส้มเหมือนกาแฟส้มอะค่ะ
อ๋อ ครับ
บางที่ก็จะเป็นอย่างนั้นเลยนะ เอาเป็นชาไทยสีส้มนะคะ เติมสี เติมคำว่าสีเข้าไปด้วยนะคะ
<chuckles> จริงๆผมก็คิดแบบพี่อ้อยนะ คุณยายสั่งชาส้มก็นึกว่าจะเป็นผลไม้ไปเลย
ใช่
เหมือนเหมือนชาผลไม้นะครับ นี่ว่าไปแล้ว พี่อ้อยมีเมนูชาผลไม้ด้วยนะครับ พาดูสักที อยู่หน้าไหนเนาะ ชาผลไม้ ชาผลไม้ นี่ไงนะฮะ ชาผลไม้ ด้านล่างจะเป็นอะไรทุกคนให้ทาย อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
นึกว่าตัวเองทายผิด <laughs> เป็นสตรอเบอรี่
เดี๋ยวมันจะไปสั่งแล้วก็แบบไหนพี่อ้อยบอกให้ชาสั่งชาส้มไงทำไมได้ชาแบบนี้อะไรอย่างงี้ชาสีส้มนะคะ
ครับ
ชาสีส้ม
พี่อ้อยโทรศัพท์เข้า เดี๋ยวพี่อ้อยเข้าไปรับสายออเดอร์สักครู่นะครับ
ไม่บอกว่าไหนอ้อค่ะค่ะ
นี่ไงพี่ฟู้ดแพนด้า มารอรับแล้วนะครับ ไปส่ง ไปส่งออเดอร์ไม่รู้ว่าจะส่งที่ไหน
ลูกค้าลูกค้ารีมาร์กไว้ว่า ออฟฟิศสีเขียวม่านม่านสวยๆนะคะ
ครับ พอดีไปถึง
แล้วตากล้องเราก็ไปไปส่งให้
ครับ
ออฟฟิศสีเขียวมีประมาณสามจุด <laughs> ม่านสวยทุกอัน
ไม่รู้จะไว้ตรงไหนเนาะ ไว้ที่เดิมแล้วกันดิ
ตากล้องก็เลยเอาไว้ที่เดิมแล้วค่ะ คนอยู่นั่นก็เลยบอกเดี๋ยวจะโทรบอกในออฟฟิศให้ หามากนะคะ ลูกค้าก็เลยโทรมาถามว่ามาส่งน้ำหรือยังทำไมไม่เห็นเข้ามาในออฟฟิศเลย ก็เลยบอกว่าอ๋อ คนส่งไปส่งแล้วนะคะ เขาบอกว่าออฟฟิศสีเขียวมีสามที่แล้วม่านสวยทุกอันเลย
โอเค
ให้หมดกระปุกไปเลย ให้ลูกค้าไปเลย เขียวปั่นบุก
โอ้ นี่มันต้องอย่างนี้นะครับ แก้ว ต้องจุกๆแบบนี้เลย โอ้ ล้นๆเลย ล้นๆนะครับ ไม่ใช่ทำหก <laughs> เหมือนแก้วนั้น <laughs> เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลากันไปกับออเดอร์ของพี่ฟู้ดแพนด้าเลยนะครับ
เรียบร้อย
ขอบคุณทุกๆออเดอร์ด้วย ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกการ subscribe ไม่ว่าจะเป็นทางเพจหรือว่าทาง YouTube นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ
เอ้าลืมให้หลอดเดี๋ยวนะคะ
<laughs>